จับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมา เอ่อ ถ่ายคลิป นะครับทุกคน เราจะมาถ่ายคลิปเอ่อ เกี่ยวกับ ยักษ์ไพลินนะครับ ดู ยักษ์ไพลิน นะครับทุกคน ยักษ์ไพลินนะครับ อ่าทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับทุกคน เกี่ยวกับน้อยยักษ์ไพลินนะครับทุกคน
Okay.
ใครรู้จักมั่งครับยักษ์ไพลิน วันนี้เราก็จะมารีวิวทุกชิ้นนะครับทุกคน อย่างแรกเราก็จะเริ่มเกี่ยวกับ อ่า ชิ้นไหนดี ชิ้นไหนดีครับคุณต้า ไอ้ต้าชิ้นไหนรีวิวชิ้นไหนก่อน
ที่เมจู
นี่ก่อน ทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิว รีวิวท่อนะครับท่อใหญ่นะครับท่อใหญ่เป็นของอ่า ก็ของใหญ่นั่นแหละเออมันราคาอยู่ที่พัน
พ่อพันห้าผม
พันห้าพ่องอ่ะพันพันเท่าไหร่จำได้นะทุกคนอ่ะครับส่วนโช้คก็โช้คก็เป็นโช้คของอ่าโช้คโช้คโช้คพอร์ตนะครับ นี่เป็นแท้นะครับพัน พันกี่จำไม่ได้ครับมันก็พันกว่าเออนะครับทุกคน ส่วน ส่วน arm นะครับก็เป็น arm ของ ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาซื้อของก๊อตอะไรเต็งมานะครับทุกคนก็เป็น arm ย่นนะครับส่วนโช้คนี่โช้คสูงเอ่อสองร้อยแปดสิบนะครับทุกคน สเตอร์ยี่สิบสี่นะครับ
อาร์มย่นนะครับ
อ่าทีนี้ก็
อันนี้ชกย่นใน
ดุมย่อก็ซื้อมาหนึ่งพันบาทนะครับทุกคนแล้วก็ไล่น็อตถอดไปนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยทีเท่าไหร่นะครับทุกคนใครเกี่ยวกับ
ลูกเดิมลูกห้าสิบมิลหรือเปล่า
สายชิงอะไรก็ห้ามใส่กันนะครับทุกคนมันจะหลุด อ่าต่อไปก็เป็น เป็นอ่าเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องของอ่าจับของอะไรจะไม่รู้ได้มาเหมือนกัน แล้วก็นี่เป็นน็อตอ่าหัวเฟือง ส่วนนี้เป็นถังของพี่ก๊อตนะครับ เอ่อราคาอยู่ที่พันเท่าไหร่วะ ก็พันกว่าเหมือนกันนะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นเอ่อ เบาะจีมนะครับทุกคนเบาะจีม นะครับทุกคนส่วนชุดหน้าก็เอ่อซื้อมาเป็นชุดนะครับคนก็คือกระบอกโช้คแล้วก็เอ่อไอ้ตรงนี้ครับไม่รู้เรียกอะไรมือลิง นะครับทุกคนก็ซื้อมาในราคา ชุดหนึ่งก็พันกว่าบาทนะครับนี่ด้วย ส่วนเดิมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับว่าซื้อมาเท่าไหร่นะครับ ขอบก็เป็นขอบเอ่อ เป็นขอบโยโกมั้ง ครับทุกคนแล้วก็นี่ก็คือหม้อกรองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิเหี้ยกองลีไอสัตว์เอ้ยลืม แล้วทุกคนก็ซื้อมาราคา หกเจ็ดร้อยนะครับทุกคน ส่วนเฟรมก็ซื้อจาก เอ่อก๊อตได้นะครับ ซื้อมา ชุดนี้ก็สองพันเก้านะครับ นี่ครับก๊อตอะไรเต็ง ก๊อตอะไรเต็งนะครับทุกคนนี่ก็สติกเกอร์พี่นิวแล้วก็พี่บอมฮาวีนะครับ อ่าครับแล้วก็นี่ก็เป็นสติกเกอร์ยักษ์เขียนนะครับทุกคน นะครับก็ดูทรงครับทรง ทรงสภาพนี้นะครับทุกคน เอ่อใครถามก็ถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ก็ไล่ไล่นพรนะครับทุกคน ก็รีวิวเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนแล้วก็ เอ่อไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็เนี่ยมีแค่นี้ใครอยากรู้อะไรก็ คอมเมนต์นะครับทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนไปละบ๊ายบาย
But it's too late now. I remember you and me.